ในตัวอย่าง The Walking Dead Season 11 ภาพที่เราเห็นจะเป็นซอมบี้ที่ถูกเผา และมัดติดอยู่กับต้นไม้ และมันปรากฏไม่กี่วินาที ก่อนจะตัดเข้าไปสู่วิดีโอของเมืองคอมมอนเวล แล้วซอมบี้ตัวนี้มันเกี่ยวอะไรกับตัวละครใน The Walking Dead กันแน่ โดยเฉพาะคอนนี่กับเวอร์จิล เราอาจจะได้รู้คำตอบจากคลิปนี้ครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มต้นกัน ขอคนละสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปท่านจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกเลยครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยครับ Let's go แน่นอนว่าซอมบี้ตัวนี้ก็คือหนึ่งในผู้โชคร้ายที่พวกริปเปอร์เผาคนทั้งเป็น ไอ้พวกนี้ครับมันเผาทั้งคนทั้งสิ่งของเผาทุกสิ่งเลยครับ อย่างใน The Walking Dead ซีซั่นที่ 10 ตอนที่ 17 แม็กกี้ก็พบว่าคนของเธอนั้นก็ถูกเผาทั้งเป็นด้วย และใน The Walking Dead ซีซั่นที่ 10 ตอนที่ 19 แอรอนกับแกเบรียลก็เดินไปเจอเหยื่อที่ถูกไฟไหม้ด้วยเหมือนกันครับ และซอมบี้ตัวนี้ก็ถูกเผาด้วยครับ เราจึงรู้ว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของริปเปอร์ ซอมบี้ตัวนี้มันถูกมัด และขากรรไกรที่ดูเหมือนว่าก่อนจะตายเขาอาจจะโดนบางสิ่งบางอย่าง ทุบเข้าไปที่ขากรรไกรและท้องที่ถูกฉีกออกมา ราวกับว่าซอมบี้ตัวนี้ก่อนที่จะตายเขาอาจจะถูกสอบสวนและทรมานอย่างหนัก และในตัวอย่างเวอร์จิลกับคอนนี่กำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง จะเห็นได้ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปยังอเล็กซานเดรีย ในตัวอย่างเราจะได้เห็นม้าสองตัวที่วิ่งผ่านเคนลี่ โรซิต้า แครอไป ราวกับว่าพวกมันเนี่ยวิ่งหนีอะไรบางอย่างตามสัญชาตญาณของม้า และมันอาจจะพาให้พวกเขาเนี่ยไปพบกับเบาะแสอะไรบางอย่าง พวกเขาเนี่ยเห็นว่าคนเนี่ยถูกฆ่าเป็นจำนวนมากเลยนอนตายเกลื่อนพื้น เคนลี่ก็ขี่ม้าออกมาตามหาคอนนี่ เธออาจจะพบเข้ากับอะไรบางอย่าง จนนำพาให้เธอเนี่ยไปพบกับสมุดโน้ตเล่มหนึ่ง ที่บอกว่าคอนนี่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ และคอนนี่ก็ได้ทิ้งข้อความเอาไว้ เธอบอกว่าเธอติดอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้ว มันไม่มีอาหารไม่มีน้ำและไม่มีแสงด้วย เหมือนกับว่าสิ่งนี้คอนนี่เขียนเพื่อสื่อสารกับเวอร์จิล เธอพยายามอธิบายนะครับว่าเธอเนี่ยเจออะไรมาบ้าง เพราะจำได้ว่าตอนที่เวอร์จิลมาเจอกับเธอนั้น เนื้อตัวเธอเนี่ยเปื้อนไปด้วยดิน แต่มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับ คือเธอเนี่ยทิ้งสิ่งที่จำเป็นที่เธอพกติดตัวเอาไว้ตลอดเพื่อเอาไว้สื่อสาร หรือว่าเธออาจจะทำหล่นเอาไว้ ตอนที่เธอกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง และมันจะไปเชื่อมโยงกับช็อตนี้ครับ เธอและเวอร์จิลเนี่ยวิ่งหนีอะไรบางอย่าง และเธอเห็นมีดที่เปื้อนเลือดแทงเข้ามาที่กำแพง ตอนที่เธอกำลังซ่อนตัวอยู่ เป็นไปได้ว่าบางทีแทนที่ริปเปอร์จะแทงกำแพงแบบมั่วๆซั่วๆเนี่ยริปเปอร์อาจจะแทงเวอร์จิลและมีดก็ทะลุกำแพงออกมายังคอนนี่ก็ได้ครับ เพราะในฉากนี้ครับคอนนี่ก็วิ่งเข้ามาเพียงคนเดียว บางทีเวอร์จิลอาจจะยอมเสียสละชีวิต เขาไม่ไปซ่อนตัวหรือว่าวิ่งเข้าไปในอาคารพร้อมกับคอนนี่ แล้วทำไมเวอร์จิลจึงยอมเสียสละชีวิตด้วย น่าจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยมีศีลธรรมในการยืนหยัด และทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคอนนี่ เพื่อให้เธอไปถึงเมืองอเล็กซานเดรียให้ได้ เพราะว่าครอบครัวของเวอร์จิลก็เสียชีวิตไปหมดแล้วครับ รวมไปถึงลูกสาวของเขาด้วย บางทีการที่เขาได้อยู่กับคอนนี่ มันอาจจะทำให้เขาเห็นว่าคอนนี่เป็นลูกสาวอีกคนหนึ่ง เพราะว่าลูกสาวของเวอร์จิลนั้นก็มีปัญหาทางการได้ยินเหมือนกับคอนนี่ เมื่อริปเปอร์ตามหาเมืองอเล็กซานเดรียและตามหาแม็กกี้ ริปเปอร์น่าจะบีบบังคับให้เวอร์จิลเนี่ยบอกข้อมูลเกี่ยวกับเมืองอเล็กซานเดรียก็ได้ครับ ซอมบี้ตัวนี้มันไม่ได้แค่ถูกเผาทั้งเป็นนะครับ แต่มันน่าจะถูกทรมานก่อนที่จะถูกจับมาเผาก็ได้ครับ อย่างในช็อตนี้ครับที่แดริลถูกจับตัวไป เราจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยก็ยังไม่ถูกเผานะครับ แน่นอนว่าพวกริปเปอร์ต้องจับตัวมาเพื่อสอบสวนถามหาข้อมูลเกี่ยวกับเมืองอเล็กซานเดรียก่อน ซึ่งริปเปอร์ก็รู้ว่าแดริลเป็นสมาชิกของอเล็กซานเดรียและเป็นคนสนิทของแม็กกี้และใช้แดริลเนี่ยเป็นตัวต่อรองก็ได้ครับ ซอมบี้ตัวนี้ถ้าเรามองผ่านๆเนี่ยเราก็ไม่คิดอะไรมากใช่ไหมครับ มันก็แค่ซอมบี้ธรรมดาตัวหนึ่ง แต่มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องใส่มันเข้ามาในตัวอย่างก็ได้ครับ มาถึงตรงนี้แล้วท่านคิดว่าซอมบี้ที่ถูกเผาเนี่ยคือเวอร์จิลหรือไม่ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ